ยินดีต้อนรับสู่ปราสาททองคำนะครับ ของวัดท่าซุงสวยไหมครับทุกท่าน นะครับ ดูเลยครับบรรยากาศรอบๆเนาะ วันนี้วันอังคารนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้ประมาณ เก้านาฬิกานะครับ ครับ ถนนข้างหน้านี้เป็นถนนที่เราเข้ามาจากถนนหลักเนาะที่เป็นวิหารแก้วนะครับ ถ้าเราจะไปวิหารแก้วก็ขับตรงไปฮะ แต่ตอนนี้เรามาดูนะฮะปราสาททองคำนะครับ ผมจะมาดูแค่ข้างนอกนะพอดีผมต้องกลับไปทำงานต่อนะครับ พอดีมาธุระทำจิตอาสานะครับ ก็เลยแวะผ่านทางนี้ ครับ สวยไหมครับทุกท่าน นะครับ คนไหนที่มาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ฮะแต่ว่าจอดรถก็ต้องดูเนาะเขาห้ามจอดริม ถนนข้างๆเนี่ยมันจะมีที่จอดอยู่ผมก็งงๆเนาะ คนไหนมาก็ดูตามป้ายแล้วกันนะครับ ดูนะครับ ปราสาททองคำข้างในก็สวยนะครับ อ่ะคนไหนที่อยากมาเที่ยววัดท่าซุงก็แวะมาตรงนี้ด้วยนะ นอกจากวิหารแก้วนะครับ แล้วก็มีวังมัจฉานะครับ อันนี้ก็สวยๆนะครับ ประมาณนี้ครับอุทัยธานีแล้วครับ ปราสาททองคำครับ สวยงามอย่างที่ทุกท่านเห็นเนาะ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ เอาแค่นี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีปราสาททองคำด้านในนะครับ สวยงามไหมครับท่านผู้ชมดูเลยครับ จริงๆเขาจะมีน่าจะสองชั้นบางผมไม่มั่นใจนะ จะมีข้างบนด้วยเนาะแต่ว่า อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าที่เราเข้ามาเนาะผมคงไม่ขึ้นไปข้างบนแล้วนะผมจะไปทำงานต่อครับ นะครับ สวยงามไหมครับ ดูเลยครับ ประดับประดานะครับ สวยงามนะครับ เข้ามาตรงนี้ก็จะเย็นชื่นใจนะคนไหนร้อนก็จะมีพัดลม ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีพระให้กราบไหว้ ดูเด็กสองเนี่ยนะครับ ดูไหว้น่ารักเชียวเด็ก <laughs> พระก็สวยนะครับ เห็นไหมครับทุกท่าน สวยงามไปหมดเลยนะครับ ด้านในในจริงๆมันไม่ได้จบอยู่แค่ชั้นนี้นะครับ จะมีชั้นข้างบนด้วยเนาะคนไหนที่สนใจก็แวะเข้ามาเที่ยวชมได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ปราสาททองคำนะครับ